สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพระคำข้าวรุ่น2กันนะครับ เป็นพระดี พุทธคุณดี มวลสารดีนะครับ เป็นอีกหนึ่งพระดีที่น่าใช้นะครับ จำนวนการสร้างเยอะ แล้วก็เก๊เยอะครับ แล้วก็เก๊ค่อนข้างดีด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูโดยรวมกันนะครับ เนื่องจากจำนวนการสร้างเยอะก็จะมีพิมพ์ที่แตกต่างออกไปเยอะ มีลักษณะความแตกต่างของผิวสภาพผิวอีกเยอะนะครับ แต่วันนี้เราจะเน้นหลักการดูเก๊แท้นะครับ เน้นแยกเก๊แท้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยเจาะลึกรายละเอียดเรื่องพิมพ์กันอีกทีนะครับ วันนี้เราจะมาดูโดยรวมกันก่อนนะครับ นี่ครับ จะเป็นองค์แรกอันนี้ก็จะเป็นองค์แรกนะครับ โดยรวมนะครับ คราบน้ำมันตังอิ๋วผุดนะครับ ขอบข้างนะครับ ใบหน้าขอบข้าง สภาพพระมีหลายรูปแบบมากนะครับ แต่จะมีเกณฑ์ในการดูแยกเก๊แท้ในลักษณะเดียวรูปแบบเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นโซนผิวขาวนะครับ จะมีความวิบวับนะครับของผิว มีหลายโซนมากผิว อันนี้ก็จะขึ้นปุยนะครับ มีความฟูของผิวพระ อันนี้จะเป็นปิดทองนะครับพระสร้างในคราวเดียวกันนะครับ แต่ว่าความแตกต่างของสภาพองค์พระ อยู่ที่กรรมวิธีการเก็บด้วยนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน แต่พระสร้างอยู่ในยุคเดียวกันนะครับ เป็นพระที่สร้างในยุคเดียวกัน แต่มีความแตกต่างของสภาพผิวที่ค่อนข้างแตกต่างกันมากนะครับ เนื่องจากมวลสารอาจจะอ่อนไหวต่อสภาพอากาศนะครับ ก็เลยทำให้สภาพผิวที่มีความแตกต่างกันเยอะมากนะครับ ถ้าเดิมๆเลยสภาพก็จะเป็นผิวแป้งนะครับ สังเกตจากผิวแป้งได้ ก็จะเห็นได้ชัดครับ เรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ จะต้องมีความคมชัดนะครับ พระต้องมีความคมชัดนะครับ รายละเอียดจะเห็นได้ชัดนะครับ ดูนะครับนี่นะครับ ละเอียดมีความลึกนะครับ ร่องแขน แต่พิมพ์ตื้นก็มีนะครับ ถึงจะเป็นพิมพ์ตื้นก็ต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ นี่โดยรวม เป็นหน้าหลวงพ่อนะครับแขน เรามาสังเกตด้านหน้ากันเลยนะครับก็ ยัน สองข้างนี้นะครับ ของแท้นะครับ ยันจะชัดเจนนะครับคม ยันจะชัดเจนคม พอดีมี ของที่ ไม่แท้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะหยิบมาวางรวมให้เห็นชัดเจนไปเลยเปรียบเทียบกันเลยนะครับ3องค์ด้านบนนี้นะครับ จะเป็นพระไม่แท้นะครับ ถ้ามองเผินๆมองผ่านๆถ้าคนยังไม่เข้าใจนะครับ อาจจะพลาดได้เลยนะครับเพราะ ถือว่าอยู่ในองค์รวมที่มีความใกล้เคียงอยู่แต่เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันอีกทีนะครับ สังเกตตรงยันนะครับ ยันนี่นะครับของแท้นะครับ จะมีความคมลึกนะครับแล้ว ไม่บิดเบี้ยวนะครับ นี่นะครับ คมชัดไม่บิดเบี้ยว ไม่เพี้ยนนะครับ ตัวยันไม่เพี้ยนนะครับ ลองดูเทียบกับของเก๊ดูนะครับ ของไม่แท้นะครับ นี่นะครับ ตัวยันจะไม่คมชัดลึก จะมี ความขาดนะครับยันไม่คมนะครับ มีผิดเพี้ยนนะครับบิดเบี้ยวนะครับตัวยัน องค์ที่2นะครับ ตัวยันก็จะมีความผิดเพี้ยนนะครับมีเนื้อเกินบิดเบี้ยวนะครับ ที่3นะครับ ก็จะลักษณะเดียวกันนะครับ เกินบิดเบี้ยว อันนี้น่าจะเป็น พิมพ์บัวหลายจุดนะครับเก๊ส่วนมากถ้าทำมาแล้ว ส่วนมากจะทำเป็นบล็อกนิยมเลยนะครับพยายามสังเกตถ้าบล็อกนิยมนี่ก็ต้องระวังพยายามสังเกตดูดีๆนะครับ ครับต่อมานะครับด้านหน้านะครับ สังเกตขอบนะครับขอบ จะตัดลงไปเลยนะครับตัดขาดลงไปเลย นะครับ ขอบจะเท่ากันทั้ง4ด้านนะครับแล้วก็จะติดชิดนะครับ ขอบ นี่นะครับทั้ง4ด้านนี้ จะไม่บิดเบี้ยวนะครับ ขอบ4ด้านจะ ได้ขนาดนะครับเป็นฉากลงไปเลยนะครับไม่บิดเบี้ยวนะครับ ถ้าของเก๊ สังเกตนะครับขอบจะมีการบิดเบี้ยวนะครับ มีเนื้อเกินออกมาครับมีความเฉียง ฉลับไปนะครับไม่ตรงฉับลงไปทีเดียวนะครับ ขอบ จะมีบิดเบี้ยวนะครับผิดเพี้ยนนะครับ นี่ขอบก็จะเนี่ยถ้ามองด้านตรงก็จะเห็นเนื้อเกินออกมานะครับทั้งขอบ แต่ถ้าของแท้ขอบจะตัดลงไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ ของแท้ทั้ง3องค์ขอบจะไม่บิดเบี้ยวนะครับ เนี่ยนะครับ จะมีเนื้อเกินออกมา ขอบจะไม่ตรง ไม่ชัดเจนนะครับ สังเกต หลักๆเลยนะครับ ก็คือจะตัดลงไป จะมีการตัดลงไปนะครับ นี่นะครับ ถ้ามองด้านข้าง เรามองตรงๆอย่างนี้นะครับ จะไม่เห็นส่วนเนื้อเกินด้านข้าง ออกมานะครับสำหรับพระแท้นะครับ แต่ถ้าเป็นพระเก๊นะครับ เรามองอย่างนี้ครับ เราจะเห็นส่วนที่เป็นเนื้อเกิน ยื่นออกมานะครับ นี่นะครับ จะเป็นองศาเฉลียงนะครับ ที่จะเป็นเฉียง เฉลียงออกมานะครับ สังเกตคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือส่วนมากแล้วขององค์แท้จะตัดตรงลงไปเลยนะครับ ขอบด้านข้าง จะเท่ากัน4ด้านนะครับ และตัดตรงลงไปเลยนะครับ องค์พระมีความลึกความคมนะครับ องค์พระจะมีความคมลึกชัดนะครับ ยันคมไม่เพี้ยน <coughs> ขอบ4ด้าน เท่ากันนะครับ เรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่โยเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ขอบสีด้านจะไม่โยเอียง ของเก๊จะเอียงนะครับ ของเก๊จะมีเนื้อเกิน มีเอียง มีบิดเบี้ยวนะครับ แต่ของแท้จะตรงฉับลงไปเลยนะครับ เหมือนตัดฉับ ถ้าสังเกตดีๆของเก๊จะมีเฉลียง เนื้อเฉลียง ออกมานะครับ เอามาดูองค์พระนะครับ ฟอร์มองค์พระ จะต้องเต็มฟอร์มนะครับ ก็คือ พระเต็มนะครับ ไม่หด นะครับ ของแท้ องค์พระจะแน่นเต็มฟอร์มนะครับ มีความคมชัด เนี่ยครับแน่นเต็มฟอร์ม ส่วนของเก๊นะครับ พระจะมีความหดนะครับ มีความหดและก็เล็กกว่านะครับ ถึงพระจะคมชัด ถ้าเรามองนะครับ แต่ว่าจะมีความฟอร์มจะหดกว่านะครับ ฟอร์มไม่เต็มเหมือนพระแท้นะครับ ลักษณะฟอร์มพระจะ หดกว่าเล็กกว่า เพราะมีการ ถอดพิมพ์มานะครับเก๊จะหดกว่าสังเกตได้ แท้มีตื้นนะครับ แต่รายละเอียดทุกอย่าง พระคำข้าวมีตื้นนะครับ พิมพ์ตื้น แต่วันนี้เราไม่มีพิมพ์ตื้น แต่รายละเอียดทุกอย่างจะต้องคมชัดเหมือนเดิมนะครับ จะต้องมีความคมชัด ถึงแม้จะเป็นพิมพ์ตื้นนะครับ ไม่เบลอ มีความคมชัดไม่เบลอนะครับ แต่ของเก๊จะมีความเบลอนะครับ ลักษณะผิวเขาไม่ได้นะครับ จำลักษณะผิวนะครับ อันนี้จะเป็นผิวแป้งขององค์แท้นะครับ นี่นะครับ ผิวจะมี ความฟูนะครับ แต่ว่ามีหลายโซนนะครับ อันนี้จะเป็นโซนผิวออกขาวๆนะครับ มีผิวแป้งนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของพระนะครับ เหมือนเดิมครับ ขอบทั้ง4ด้าน จะได้ขนาดนะครับ ไม่ บิดเบี้ยวผิดเพี้ยนนะครับ องค์หลวงพ่อนะครับ จะลึกเข้าไปในองค์พระเลยนะครับ มีความลึกเข้าไปนะครับ และรายละเอียดก็จะคมชัดนะครับ อันนี้เป็นผิวแป้ง องค์หลวงพ่อจะมีความลึกเข้าไปนะครับ ถึงแม้จะ ติดไม่เต็มนะครับ แต่ความคมชัดจะต้องมีนะครับ ปิดทองนะครับ องค์หลวงพ่อลึกเข้าไปนะครับ ความคมชัด และสังเกตนะครับของแท้นะครับ บริเวณ มุมที่กดลงไปนะครับ จะมีความ เฉียงมนเป็นธรรมชาตินะครับ สังเกตขอบด้านในนี่ครับที่ ลงมา เนี่ยนะครับ จะมีความเฉียงลงมานะครับ และมน เป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนของเก๊ จะค่อนข้างตั้งนะครับ ตั้งแล้ว มีความ แข็งกระด้างนะครับ ไม่มนสบายตานะครับ อันนี้นะครับ จะมีความ เฉียงลงไปนะครับ แล้วก็มนขอบมน นี่ครับ มีความ เฉียงนิดนึง มน สบายตานะครับ ขอบเท่ากัน ไม่โยเยนะครับไม่โยไม่เย และสังเกตว่า องค์แท้หลายองค์ที่ผม มีอยู่นะครับขอบตรงนี้จะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อ้วน จะค่อนข้างเล็กนะครับ แต่นี้เป็นแค่เพียงจุดสังเกตนะครับส่วนของเก๊นะครับขอบจะ หนาใหญ่ ค่อนข้างที่จะหนา หนาใหญ่ นี่นะครับ อันนี้ขอบจะเล็กๆบางๆแต่นี่เป็นจุดสังเกตเพียงเล็กน้อยนะครับ มาดูขอบข้างเลยครับขอบข้างนี้สำคัญเลยนะครับ ขอบข้างจะต้องแน่น เนียนละเอียดนะครับไม่มีฟองอากาศนะครับ ขอบข้างนี้เป็นจุดตัดสินใจได้นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แน่นเนียนละเอียด มีขุยฟูฟูอยู่นะครับ ขอบข้างนะครับจะแม่นๆตรงนี้เลย แน่นเนียนละเอียด มีขุยฟูๆนะครับ ดูของเก๊นะครับของเก๊ จะมีช่องอากาศ ความแน่นยังไม่ได้นะครับ จะมีช่องอากาศค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เก๊จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่ละเอียดนะครับเนื้อ มีช่องอากาศค่อนข้างเยอะเลย เห็นได้ชัดเลย นะครับโอเค ถ้าเกิด ไม่ชำนาญจริงๆของเก๊ก็ถือว่า อาจจะพลาดได้เลยนะครับ นี่นะครับ โดยรวมนะครับ สรุปอีกทีนะครับ ขอบ4ด้าน เท่ากันนะครับไม่บิดเบี้ยวนะครับไม่มี เนื้อที่เกินออกมานะครับและลักษณะการตัดเป็นการตัดตรงลงไปนะครับไม่เฉลียงไม่ฉลับนะครับตัวยันคมชัดนะครับไม่เพี้ยน ตัวยันคมชัดนะครับไม่เพี้ยน ไม่เพี้ยนไม่เบลอ ติดคมชัด นะครับ ด้านบนจะเป็นของเก๊นะครับ ตัวยันจะเบลอไม่ชัด อันนี้ตัวยันคมชัดเป็นแท่งนะครับ ชัดเจนนะครับ ผิวพระมีหลายโซนนะครับ พระลึกนะครับ เต็มฟอร์มนะครับ ของเก๊ถอดมาจะ ขนาดเล็กกว่านะครับ ด้านข้าง ละเอียดนะครับ ไม่มีฟองอากาศนะครับ ของเก๊ฟองอากาศ จะเห็นชัดเลยนะครับ ถ้าโซนนี้เก๊เลยนะครับ ฟองอากาศเยอะๆ ส่วนด้านหลัง หลวงพ่อติดชัดนะครับ ลึกเป็นลักษณะลึกเข้าไปในองค์พระนะครับ มีความคมชัดนะครับ ขอบ มีความเฉียงทำองศานะครับ แล้วก็ตัวขอบมีความมนนะครับ มนนะครับ ไม่ตั้งซะทีเดียวนะครับ มีความอ่อนโยนนะครับ ไม่แข็งทื่อ ไม่แข็งกระด้างนะครับ นี่ครับ นี่เขาก็จะค่อนข้างตั้ง อันนี้จะมีความเฉลียงเฉียงลงมานิดนึงนะครับ มีความมนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะครับ พยายามแยกเก๊แท้ก่อนนะครับ รายละเอียดอย่างอื่น ค่อยๆศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ตอนแรก <coughs> คือเราเน้นเก๊แท้ให้ได้ แยกเก๊แท้ให้ได้นะครับ เรื่องพิมพ์นี้มีเยอะเยอะมากนะครับ แยกให้ได้ของ แท้ก่อนนะครับ เพราะว่าตามตลาดทั่วไป สนามพระยังหาได้นะครับ ในราคาที่ไม่รุนแรงนะครับ และยังได้ของดีไว้ใช้นะครับ พยายามแยกเก๊แท้ให้ได้นะครับ สังเกตขอบข้างให้ดีนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิด คราวหน้าผมได้ข้อมูลเพิ่มเติมผมจะ นำมาลงอีกทีนะครับ ครั้งนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆเพื่อทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าพระคำข้าว ดูเก๊แท้ประมาณนี้นะครับ แยกอันด้านนี้จะเป็นข้างบนจะเป็นเก๊นะครับ ด้านล่างจะเป็นแท้นะครับ ถ้าคนยังไม่มีความชำนาญนี่จะ แยกได้ยากมากเลย ดูตามที่ผมได้แนะนำไว้นะครับ คร่าวๆประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ